หากคุณกำลังมองหาที่ดินแปลงสวยไว้สำหรับสร้างบ้านในฝันของคุณ ต้องที่บ้านปงอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน หากคุณกำลังมองหาที่ดินแปลงสวยไว้สำหรับสร้างบ้านในฝันของคุณ ต้องที่บ้านปงอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เพราะว่าวันนี้นุ่นมีที่ดินที่อยู่ติดกับอุทยานแห่งชาติสุเทพปุยนะคะ ขนาดที่ดินของเขาอยู่ที่1ไร่2งาน 97 ตารางวาค่ะ ซึ่งรูปทรงของที่ดินจะเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมนะคะ หน้ากว้าง 70 เมตร ลึกประมาณ 50 เมตรนะคะ ที่ดินแปลงนี้อยู่ห่างจากถนนหลักเพียงแค่ 50-70 เมตรเท่านั้นเองค่ะ แล้วก็ถนนซอยที่เข้ามาเนี่ยก็เป็นถนนทางคอนกรีตด้วยค่ะ ในเรื่องของระบบน้ำไฟก็คือมีพร้อม เพราะว่าที่ดินแปลงนี้เดิมทีมีบ้านที่สร้างไว้ก่อนหน้าแล้ว แต่ว่าตอนนี้ได้รกร้างไป ดังนั้นเราจะเน้นขายเป็นที่ดินเปล่าแทนนะคะ และในส่วนของสถานที่ใกล้เคียงเนี่ยก็คืออยู่ใกล้กับสวนน้ำแกรนด์แคนยอน วัดพระธาตุดอยคำโรงเรียนนานาชาติ Great International School โรงเรียนปัญญาเด่น โรงเรียนลานนา International School นะคะ แล้วก็อยู่ไม่ห่างจาก สนามบินเชียงใหม่ด้วยค่ะ ในส่วนของตลาดสดอะไรพวกนี้นะคะ ก็อยู่ใกล้กับตลาดสดแม่เขี่ย แล้วก็ตลาดสดท้องถิ่นค่ะ มีร้านค้าร้านอาหารร้านสะดวกซื้อในพื้นที่บริเวณรอบนี้ค่ะ เรียกได้ว่าสะดวกสบายแล้วก็อยู่ใกล้เมืองมากๆเลยล่ะค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติม หรือว่าต้องการที่จะเข้าชมที่ดินแปลงสวยแปลงนี้สามารถที่จะติดต่อหานุ่นได้ที่เบอร์โทร 0904723246 หรือว่าติดต่อมาที่ perfecthome.co.th ค่ะ นุ่นขอฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อที่จะได้ไม่พลาดทรัพย์ดีๆจากเรานะคะ แล้วพบกันวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ